สวัสดีครับ มาจะเจอกับผมแล้วนะครับผมกับอาจารย์ปรีชาหรือร้านปรีชาปั๊มน้ำอีกคือเก่าเลยเช่นเคยนะครับผมนี่ผมจะพามาแก้ไขในเรื่องทางน้ำเข้ากับทางน้ำออกของปั๊มอินเวอร์เตอร์สองร้อยห้าสิบ X เอ็กซ์ วี นะครับผมเป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์ที่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับผมซึ่งทางน้ำเข้าน้ำออกก็จะอยู่ด้านหน้าทั้งคู่นะครับผมจะอยู่ด้านหน้านะครับจะไม่เหมือนกับรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆเขาอยู่ซ้ายขวาทางน้ำออกแต่ตัวนี้เขาอยู่ด้านหน้าผมจะพามาดูเป็นปั๊มอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับผมเป็นฮิตาชินะครับผมเป็นรุ่น
ครับวันนี้ ผม
พี สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ X กากบาทแล้วก็ตัว V ครับผมเป็นอะไรครับอาจารย์วันนี้ อ๋อ จุดรั่วซึมเห็นไหมครับ ไหลซึมออกมานะครับ ออกมาจากตรงจุดไหน ออกมาตรงเสาทางน้ำเข้า รุ่นนี้นะครับผมเขาจะมีทางเข้าทางออกอยู่อยู่ในเซตด้านหน้าเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นปั๊มอินเวอร์เตอร์
การที่เราจะต้องรื้อเราต้องรื้อ
ครับเซตนี้ออกถามว่าถ้าเกิดเราจะรื้อมอเตอร์ล่ะ รื้อมอเตอร์รื้อได้แต่เราต้องเอาองค์ประกอบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าหากเราจะรื้อเซตมอเตอร์ เพื่อที่จะถอยออกแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการรื้อมอเตอร์เราชุดด้านบนหรือชุดด้านบนถามว่าได้ไหมตัวนี้เราต้องแยกออกนะถามว่าเรามาถอดตรงนี้เลยเนี่ยมันมันติดมันติดตรงนี้ ติดตรงหัวมันจะติดตรงหัวลำบากเขาออกยากนะครับผม เราต้องถอดชิ้นแบบนี้ออก นี่ครับผม เสียเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องมาหาโอลิงตรงนี้ตอนต่อไปนะครับผม
ครับผม
แล้วก็มา เข้า ฝั่งนี้ก่อน ครับผมกดลงไป เห็นไหม ใส่น็อตไปก่อน ครับผม อืม ส่วนฝั่งนี้ ครับผม ฝั่งนี้โอลิงได้มาย่างเอาโอลิงมาแล้ว นี่ครับผม ซ้าย เข้าเลย ครับผม กดเข้าไปเลย ครับ แล้วตรงนี้เขาก็จะแม็กกันพอดีนะครับผม ไงต่อ เข้าตรงนี้ก่อนเลย ขานี้ก่อน คือสิบห้า ไปเข้าน็อตด้านบน เลย อืม ไปน็อตเบอร์แปด ฝั่งนี้ อืม อืม แน่น ไปจับน็อตขามอเตอร์ ต่อไปเข้ากล่อง กด เสร็จเรียบร้อย นะครับผม อันนี้คือเรามาแก้ชุดซีลตรงจุดนี้แก้ชุดซีลตรงจุดนี้นะครับผม มีทางน้ำออก ทางน้ำเข้านะครับผมอันนี้คือฝั่งทางน้ำเข้านะครับอันนี้คือทาง ทางน้ำออกภายในบ้านเราเข้าภายในบ้านเราอันนี้มาจากแหล่งน้ำ ดูจากประปาดูจากทางพักน้ำดูจากบ่อใต้พื้นตรงนี้นะครับผม อันนี้แตกต่างนะครับผมรุ่น X กากบาทแล้วก็ตัว V นะครับผมตัวนี้จะ แปลกๆหน่อยไม่เหมือนอินเวอร์เตอร์รุ่นเก่าๆนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไป test น้ำกันนี้นะครับคือทางน้ำเข้าตรงนี้จะมีจุดรั่วครับแต่ตอนนี้เราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
มาแก้กันตรงจุด ครับ
ฝั่งทางน้ำออกก็มีจุดรั่วนะครับผม แก้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จริงๆปั๊มตัวนี้เป็นอะไรมาครับอาจารย์ คือ เอฟ ซี ท่านก็ดูคลิปของอาจารย์นี่แหละท่านก็ถอดเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยน อะไรตามปกติของท่านแหละแต่บังเอิญว่าการใส่ซิมคอของท่านใส่ไม่ได้เนื่องจากสปริงขาดอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนการรื้อการถอดของชุดนี้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับส่วนคลิปนี้ เราพามาแก้ไขในเบื้องต้นกันก่อนที่ว่ามีจุดรั่วจุดซึมนะครับตอนนี้ปั๊มตัดอยู่ มอเตอร์ขึ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะ เปิดการใช้งานเป็นปั๊มอินเวอร์เตอร์นะครับผม เขาก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำ ครับผม ครับ อ้าวปิดปั๊ม ปั๊มตัดเรียบร้อยนะครับผม อืม ไม่มีรั่วแล้วนะครับ แก้ไขตามนี้ได้เลยนะครับตามอาจารย์ชี้แนะในเบื้องต้นให้เลยนะครับ ส่วนซิมคออาจารย์ก็ใส่ให้เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี สบายใจได้เลยครับ ก็ มาเฉพาะชุดมอเตอร์เดี๋ยวอาจารย์มาประกอบเองครับผม <laughs> แต่ว่าอาจารย์ก็ต้องมาแก้งานแบบนี้ก็เยอะนะก็คือ เอฟ ซี ท่านก็พยายามทำสุดความสามารถของท่านแล้วก็คือไม่ไหวแล้ว ท่านก็ยกมา บางท่านก็รื้อเหลือแต่แกนมอเตอร์มาอันนั้น อาจารย์จะหนีก็ไม่ได้จะปฏิเสธไม่ได้เพราะเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์นะครับอาจารย์มีความจริงใจกับทุกท่านนะครับผม งั้นลองศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมกับอาจารย์ปรีชาหรือร้านปรีชาปั๊มน้ำกันดูนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวคลิปในการรื้อการเปลี่ยนลูกปืนการเปลี่ยนซีลคอ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้เราแก้ไขในเบื้องต้นนะตรงจุดนี้ว่า เอฟ ซี จะได้ทำกันได้ ที่มาที่ไปก็คือ เอฟ ซี นั่นแหละครับผมท่านเปลี่ยนลูกปืนดูตามคลิปของอาจารย์นะครับ เปลี่ยนลูกปืนนะครับ เปลี่ยนลูกปืนหรือจนหมดแล้วนะครับ ผมท่านก็เปลี่ยนลูกปืนได้นะครับ ผมท่านก็ทำได้เก่งนะครับ ผมผมมองดูแล้วเก่งเก่งเก่ง แต่ท่านก็ยังชุดซิงคอถามว่าท่านเก่งไม่เก่งนะครับ ผมท่านงุมทางจนได้นะครับ ผมท่านก็พยายามจะเอาชุดซิงคอชุดอะไรใส่เนี่ยแต่ไม่ได้จริงๆนะครับ ผมเดี๋ยวสปริงขาดซิงคอขาดอย่างเงี้ย เพราะว่าปั๊มพวกนี้เป็นปั๊มใหม่อยู่ ซึ่งอาจารย์ยังไม่ได้ทำคลิปออกเลยนะครับ ซึ่งมันยังใหม่ๆอยู่ ถามว่ารุ่นนี้แบบนี้น้อยมากนะครับ ผมที่ที่อาจารย์หลายๆท่านที่จะทำแต่มากจะไม่ทำกันนะครับ ผมแต่อาจารย์จะทำให้ดูนะครับ เพื่อที่จะ เอฟ ซี จะได้รู้ว่าโอ้อาจารย์ทั้งตัวใหม่ตัวเก่าตัวอะไรนี้จัดได้นะครับผมตรงนี้ส่วนอินเวอร์เตอร์เนี่ยส่วนมากจะเป็นเข้าศูนย์นะครับผมส่งศูนย์เข้าศูนย์อะไรประมาณนี้เป็นรุ่นเก่าๆรุ่นอะไรจะเป็นแผงวงจรเป็นอะไรเงี้ยจะต้องเข้าศูนย์นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนซิงคอเป็นลูกปืน ก็มาหาอาจารย์ได้ หรือไม่งั้นเราก็ต้องส่งที่ศูนย์ได้เหมือนกัน ส่วนวันนี้ เอฟ ซี ท่านก็ ทำจนสุดความสามารถท่านก็บอกไม่ไหวแล้วอาจารย์ยกให้อาจารย์ ก็มากันทั้งตัวมอเตอร์ก็เดี๋ยวผมมาประกอบ ท่านก็ประกอบนะครับผมแต่ส่วนชุด เอาซิ่งชุดเสื้อหลังใบพวกใบพัดอะไรแกยังไม่ได้ประกอบผมประกอบแกนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เช็คน้ำผ่านเรียบร้อยเดี๋ยวให้ท่านเอากลับไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ ดูแล้วเป็นไง เอฟ ซี ทุกท่าน ทำได้และเข้าใจกันเลยนะครับ ดังนั้น ไปทำกันเลยนะครับ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม